อะไรคือ Ribbon Stage คลิปนี้มีคำอธิบายค่ะ สงสัยกันบ้างไหมคะ เวลาทำขนมพวกเค้กสปันจ์หรือเค้กชิฟฟ่อนจะมีคำที่ได้ยินอยู่บ่อยๆ เลยคือ Ribbon Stage ค่ะ Ribbon Stage คือช่วงที่ไข่กับน้ำตาลถูกตีจนขึ้นฟูจนสีอ่อนลง และมีปริมาตรที่เพิ่มขึ้นเยอะมากค่ะ ต้องอาศัยการสังเกตค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาโชว์ให้ดูเลยว่าเป็นแบบไหน การตีไข่ให้ถึง Ribbon Stage อาจจะใช้เป็นไข่ทั้งฟองหรือเฉพาะไข่แดงก็ได้นะคะ เคล็ดลับง่ายๆ ก็คือการใช้ความเร็วปานกลางถึงสูงค่ะ แต่อย่าสูงที่สุด เพราะจะทำให้ฟองอากาศหยาบเกินไปค่ะ สังเกตว่าตอนนี้ฟองอากาศเริ่มขึ้นเยอะแล้วนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึง Ribbon Stage ค่ะ ตีต่อไปเรื่อยๆ ค่ะ ตอนนี้ส่วนผสมเริ่มสีอ่อนลงอย่างชัดเจนแล้วนะคะ ฟองอากาศเริ่มเล็กลงละเอียดขึ้นค่ะ ส่วนผสมเปลี่ยนสีอย่างชัดเจนแล้วค่ะ ฟองอากาศแทบมองไม่เห็นแล้วละเอียดมากๆ ลองยกหัวตีดูนะคะ ถ้าเขาทิ้งรอยแล้วค่อยจมหายไปช้าๆ อันนี้คือ Ribbon Stage ค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ